สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ มาพบปะกันกะหวยลาวอีกจักคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง เว้าบ่ทันได้แล่นมาหยอดหยอดเลขก็ได้พ้องฮานอยพี่น้องเอ้ย เรียงแถวกันมาเป็นติดๆ พี่น้อง ซ้อเขียวก็พยายามเว้าให้มันทันควรกู้อย่างเนาะค่ะ หวยลาวก็มา หวยนอยก็มาติดๆ นั่งลุ้นหวยฮานอยอยู่ว่าหั่น โอ้ เข้าสามนอยพุ้นพี่น้องเอ้ย ดีใจนำพี่น้อง FC ในโพดเพิ่นถืกคักถืกแน่ผู้เพิ่นเล่นเนาะ ส่งลงไปให้ในไลน์กลุ่มสองเซียนค่ะพี่น้อง แตกสามนอย โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เลขบ่หลายดอกพี่น้อง เป็นตาเล่นอยู่เด้ ฮานอยก็ได้ อันนี้ก็เว้าไปเสียละฮะ อันมีผู้ใจขึ้นสนุกวะ แต่ก็บ่ได้ชักจูงชักนำเด้อ เอาไว้พินิจพิจารณาคือเก่าล่ะ สำหรับตัวเลข เว้าไปซื่อๆ อย่าซ่าคำเว้า มันบ่มีฮากเนาะ ลิ้นบ่มีกระดูกเว้าในก็ได้ตัวเนาะพี่น้อง เลขเพิ่นเข้าอีหลีเนาะ ก็เว้าไปตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องค่ะ สองเซียน มีเซียนศรีสะเกษนะคะ แล้วก็เซียนหนุ่มบางเกลือนะคะ เพิ่นส่งมาช่วงบ่ายโมงค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ย้านลงบ่ทันคือกัน ก็ฟ้าวจวดจาดลงคือกันละวะ ก่อนจะลงคลิปก็ส่งให้ในไลน์กลุ่มซะก่อนเนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องถืก โอ้ พี่น้องทักทายมาดีใจตบมือแน่นๆ ว่ะ หวาย เอาอีกบ่มื้ออื่นว่าซั่น เอาจ้า ว่าซั่นว่า <laughs> ผู้เพิ่นเคยได้เคยเล่นเนาะ อันนี้ซ้อเขียวเล่นบ่เป็น บ่เคยเล่นดอกพี่น้อง เว้าได้อยู่ เว้าเลข เล่นบ่เป็นนะคะ อันนี้พี่น้อง FC ว่า ซ้อเขียวอันเฮ็ดอันสูตรหวยไทยเข้าดีเป็นหยัง ซ้อเขียวคือบ่เฮ็ดสูตรหวยลาวหวยฮานอยแน่ว่าซั่น โอ้ย ซ้อเขียวบ่มีเวลาพี่น้อง แต่เว้าเลขให้พี่น้อง FC นี่ก็พอแฮงแล้ว บ่ได้เว้าฮอดเลขไทยแหละ ว่าสิเว้ามื้อนี้ก็บ่ได้เว้า ค่ำแล้วนะคะ คันจะมานั่งเว้าอยู่นี่เดิกๆ ดื่นๆ ซอสิลงคลิปแล้ว พี่น้องจะรอเบิ่งอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ดีดตับๆ เบิดคืนแล้วนี่ เหลือหวยลาวอยู่นี่เจ็ดแปดคลิปพุ้นเด้พี่น้อง ลงเบิดมื้อเนี่ย มื้ออื่นนี่ก็ได้ บ่ธรรมดาเด้ค่ะ มื้อนี้ก็ซัดไปหลายคลิปอยู่คือกันนะคะ พองฮานอยจะมาเติมอีกมื้ออื่นนะคะ อันใดลงก่อนได้ก็จะลงก่อนน่ะ มื้อนี้ก็เดิกแล้ว พอสมควรที่จะส่งพี่น้องเข้าบ่อนหลับบ่อนนอนแล้วเด้ ซ้อเขียวก็ยังบ่ทันอาบน้ำอยู่นี่ ยังชุดเก่าอยู่ ทำงานเต็มที่ ทำงานอย่างมั่นใจนะคะ ทำงานให้ขยันนะคะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ เฮาบ่เฮ็ดไผสิหาให้เฮาเนาะ เฮาบ่เฮ็ดบ่หาไผสิมาหาให้เฮากิน ถ้าเอานำผู้ใดเนาะพี่น้อง แล้วก็รู้ๆ อยู่ ยิ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ย่อมยิ่งต้องดิ้นรนยิ่งเร่งงานเร่งการเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวเจ้าของเนาะพี่น้อง ลางมื้อก็หลับคาโทรศัพท์ เทิงหลับเทิงตัดคลิปพี่น้องเอ้ย จะแม่นเหลือโตนเจ้าของหลาย อันนี้ก็จักแม่นหยังดอกลูกชายหล่าข่อยนี่อีแม่ มาเล่นนำค่ะ <laughs> มาเล่นด้วยนะคะ ส่วนสวัสดีครับหน่อย อ้าว ทำไมลุกขึ้นไปล่ะลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย เห็นไหม มาแอบมาจ้องมาส่องลองแซงแรง สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้พุทโธกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้ว กินข้าวกับอะไรลูก
กับข้าวหมูไก่ข้าว
ข้าวหมูไก่ <laughs> อร่อยไหม อร่อย กินเยอะๆ นะ จะได้แข็งแรง พูดดีๆ สิลูก พี่น้อง FC เขาดูหนูอยู่นะ วันนี้เอาหวยลาวของพ่อบุญทันมาให้นะคะ ผู้ใดผู้นี่ทักมาขอหวยลาวพ่อบุญทันแหน่ว่าซั่น โอ้ย เพิ่นก็บ่ทันได้ส่งเลขมาเนาะ ซ้อก็นึกว่าเลขเพิ่นบ่เข้า เพิ่นจะบ่ส่งมา ข่อยเว้าว่าโดนนี่ล่ะคุยกันพี่น้อง ส่งเลขนำก้นติ้งมาโลด ไหวว่าสิบ่มา เห็นมิดๆ เนาะ จนว่าจะค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ฟ้าวเรียบเรียงฟ้าวลงให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ให้รวดเร็วทันใจเนาะ กว่าจะได้เว้าหวยไทยก็ โอ้ย หวยลาวมากก็ไปตามคิวค่ะพี่น้อง ทำงานไปตามรูปงานนะคะ มันมาแบบใดก็ไปแบบนั้น มาหลายคลิปก็ไป มันหลายคลิปโลดเนาะพี่น้อง คนรักงานค่ะ ไม่เกี่ยวกับเวลา ทำได้ทุกที่ทุกสถานที่นะคะ ทำได้ทุกสถานการณ์ จะอยู่ในแห่งไหนหนใดก็ตามนะคะ เฮาเฮ็ดได้เบิดค่ะ มื้อนี้คือสิบ่มีผีหลอกดอกติ บ่แม่นวันพระ ถึงมันก็บ่เดิกปานใดเนาะพี่น้อง กะยังทุ่มหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุ่ม คันตั้งแต่ 3 ทุ่มก็มานั่งเว้าอยู่ลางมื้อก็ได้เนาะ ค่ะ หลวงพุทโธกะค่อยยังชั่วแล้วนะคะ สำหรับอาการเพิ่นในการเป็นไข้หวัดค่ะ ไข้ขึ้นกลางคืนก็ได้ลุกเช็ดตนเช็ดโตให้พี่น้อง หลวงพุทโธก็ได้ไข้แล้วล่ะ เมื่อคืนนี่ก็เช็ดโตให้กันอยู่นะคะ ก็แต่พัดหาซื้อยาสร้างให้ก็รู้สึกว่าจะไข้แน่นะคะ กินข้าวกินน้ำแน่อยู่ ได้นอนได้พักผ่อนค่ะ แต่ก่อนโอ้ย บ่หลับบ่นอน เบิ่งแต่โทรศัพท์เบิดคืน ตี 1 ตี 2 ก็บ่สนกับข้าวกับน้ำ บ่คิดพ้อฮอดแนวกินแนวอยาก พี่น้องเอ้ย เป็นไง ก็จะไปฉีดวัคซีนนั่น ฉีดยาบำรุงอันเลือดบำรุงเด็กน้อย เพิ่นก็บ่ฉีดให้ เพิ่นว่ามันน้อยโพด มันฉีดบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง ก็บ่ทันได้ไปคลินิกเด็กน้อยปานใดเนาะ ก็บ่ทันลึงปานใดกับคลินิกเด็กน้อย ก็ มันก็คือว่าหั่นล่ะ เงินเฮาก็บ่มี คันเฮาสิไปสะเยอสะยานไปหม่องจั่งซั้นก็ได้เนาะ ก็รู้ๆ อยู่ว่าคลินิกมันแพงค่ะ ซ้อเขียวก็อยากเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดนั่นแหละ ไป เฮาก็เลี้ยงไปตามกำลังเฮาเนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะ มีหน่อยก็ใช้หน่อย มีหน่อยก็ใช้หน่อย ฮึ
มีเยอะก็ใช้เยอะ
แม่สิไปใช้หยังหลายแท้ล่ะบักหล้าคำแพง
ก็มันเยอะแม่
เหรอ โอ้ย อย่าสิไปใส่หลายหลาย
นั่นแหละ
เบิ่งดูเวลามันหนอดไปนี่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่บุญทันลาวได้เลขมาจักโตจักหางนี่
แล้วมันก็ได้ดี
อาจารย์เพิ่นฟ้าวส่งมา ตัวเลขก็บ่หลายหางดอกพี่น้อง เลขเรียงคู่คือเก่าล่ะ ลาวน่ะจับเป็นชุดวินให้เจ็ดโตพี่น้องนะคะ เวลาก็สมมาพาควรอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปติดตามตัวเลขแนวทางกันของหวยลาวพ่อบุญทันงวดวันที่ 6 มีนาคม 67 นะคะ ค่ะพี่น้องคะ กลับมาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาพ่อบุญทันนะคะ งวดวันที่ 6 มีนาคม 67 ชุดวินมีเจ็ดตัวนะคะ มี 1 มี 0 มี 5 มี 6 มี 2 มี 3 มี 4 เน้นไปที่ 6 กับ 4 และ 1 นะคะ จับคู่ประกบให้มี 10 15 12 13 60 65 62 63 40 45 42 43 แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง นี่ก็คือตัวเลขแนวทางสำหรับเอฟซีผู้ใดที่ติดตามพ่อบุญทันเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคดีสุผู้สุคน แคปหน้าจอไว้ ฉันซ่าซ้อเขียวเว้าเนาะพี่น้อง กว่าจะจบคลิปก็คงจะแคปทันอยู่ค่ะพี่น้อง ในชุดวินเจ็ดตัวนะคะ มี 1 มี 0 มี 5 มี 6 มี 2 มี 3 มี 4 เด่น 1 และ 6 และ 4 นะคะ ค่ะ จับคู่ 10 15 12 13 60 65 62 63 6 40 45 42 43 นะคะ แคปหน้าจอเรียบร้อย โชคดีมีชัยกันสุผู้สุคนค่ะ เอาไว้พินิจพิจารณาเด้อพี่น้อง ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ค่ะ ซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ